ค่ะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เขาสู่ช่องเอสเจตังคนผู้ไทยนะคะท่านผู้ชม เมื่อนี้พาท่านผู้ชมมาที่ดอนปูตาบ้านโปงเชือกนะคะ งวดที่ผ่านมาได้ยินข่าวว่ามีหมอลำอีแหลโซตายนะคะ บอกเลขแปดหานะคะแล้วก็คุณพ่อนักมวยเก่านะคะ เพิ่นฝันได้หนึ่งเก้าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ข้างดอนปูตาเมื่อนี้แอดมินก็เลยมาตามแนวทางตัวเลขโชคลาภนะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามานะคะ เป็นกำลังแรงใจนะคะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้อง จากใดก็ไปติดตามรับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนำกันนะคะ ถึกเลขอยู่บ่คะงวดน้องหันแม่
บ่จ้ะ
บ่ เขาเจ้าถึกเลขว่าบ้านเฮา
บ่ถูกบ่ล่ะ
หนูบ่ได้มาทายเหมือนงวดน้องหันนั่นมาบ่ทันได้ยินแต่พ่อเพิ่นว่ามีคนถึกเลขอยู่เด้เนาะ กับคุณลูกมีโชคนำกันเนาะ
อยู่บ้านเฮานี่บ่ครับ
จ้า
เพิ่นอยู่บ้านเฮา
โป่งเชือก
คือบ้านโป่งพู้นบักคุ้มเนาะต้นบักขามใหญ่พู้นแหล้วแต่ว่าบักขามใหญ่เอาออกแล้ว
ครับ
อ๋อ โชคดีเด้อมา เออ อาๆๆเอาเทียนไป
มื้อนี้แม่มาขอโชคขอลาภกับเพิ่นบ่ครับ
บ่จ้าเอามาปลง
ปีจังซี่บ่ครับ
ขอเพิ่นไว้บ่
บ่ค่ะ อันเอาเอารถออกแหมบ่ทันได้มาหาเพิ่นจักเทื่อก็เลยมา
อ๋อออกรถใหม่
จ้าออกแต่หลายปีแล้ว
ครับ
ก็เลยมาบอกมาขอบมาเจิมเพิ่นเนาะ
จ้า จ้า
แม่จุดธูปเสี่ยงโชคแหน่แม่เพื่อมีโชค
เอา
ขอกับปู่
<laughs> ค่ะ
เที่ยงสิ
ชุดบน ไปชุดบน
นี่
อ๋อไปจุดพุ่นบ่ครับ
อ๋อเพิ่นให้ไปจุดพุ่น
อ๋อ แม่ถือไว้โลดครับ
อ้าว บ่
แก่แก่
โอ้ยโอ้คุณพ่อสิพา
อ๋อพ่อเพิ่นให้เบิ่งตัวเลขอยู่นี่
เบิ่ง หาเบิ่งกันนะ
นี่
เห็นบ่พ่อ
โอ้ยเห็นแต่หาแปดงวดมาหันละ <laughs> คือสั่นแต่วันนี้ พี่น้องบ่ได้มาเนาะอ๋อแอดมินก็ได้เนาะ
โอ๊ยเราบ่เห็นนำ
อย่าว่าเด้อพี่น้องเห็นก็คือเห็นบ่เห็นคือบ่เห็นเด้
อืม
อีหยัง
หาตัวเก้า
นั่นแหล้ว
ตัวเก้า
หนูเห็นอัน
ที่สาม นี่สามนี่เพิ่งกะกักเจอ เขา
ห้าสามบ่ครับ
เจ้าเห็นตัวใด
ตัวไหนค่ะ
พอจำเห็นห้าสาม
ตัวเดียวกันกับเพิ่น
นี่
ห้าแปดนะ
น้องลาเห็นตัวใดเกาะ
ห้าสามโอ้ห้าสาม
ห้าสาม
ห้าสาม
พอจำก็เห็นห้าสาม
คุณแม่เห็นน้ำกันเพิ่นบ่
บ่ค่ะไอ้นี่บ่เห็นจักเทื่อบ่เคยเห็นเลขมันจั่งซี้นะ
ดีแท้พี่น้อง ให้ท่านผู้ชม
อืม
อันคันเห็นนี่คือเห็นเลยเด้
<laughs> อืม
ห้าสามบ่ค่ะ อันน้องน้องหลาได้น้องผู้ชายเห็นตัวใด
มองไม่เห็น
เหรอ
<laughs>
บ่เป็นหยังเพิ่นให้แล้วผู้หนึ่งเนาะให้แม่ก็ซ้ำให้ผัวเนาะค่ะเนาะ
อา
แต่ว่าผมผมเห็นบ่คือพอจำเลยแต่ถามเบิ่งเลย
เห็นตัวใดล่ะ
ผมเห็นแปดสี่เนี่ย
อ้าว
ข้างบน
อืม แม่บ่เห็นแหล้ว แม่บ่ อั่น เห็นเลขนำจั่งซี้จักเทื่อนะ เขาเจ้าชวนไปเบิ่งแม่ก็บ่เห็นจักเทื่อ
แม่ก็เลยคิดว่าแม่บ่มีดวงทาง <laughs> ช่องแม่นบ่
แม่น <laughs>
เคยซื้อเลขอยู่บ่แม่
เคยซื้ออยู่
ถึกนำเขาบ่ค่ะ
บ่ถูก
อืมแม่แม่จุดอยู่หันเอาไปปักพุ่นก็ได้เพิ่นบอกให้ไปปักพุ่นค่ะ จุดเลยอยู่หันแม่จุดธูปเสียงทายค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดหมาน ผู้ใดมือหมานหมานบ่
หนูบ่เคยจุดจักเทื่อ
เหรอ
เขาบ่เคยซื้อเลข
บ่เคยนะปู่เพิ่นแฮ่งให้ดี
อืม แพรว
ปู่เพิ่นให้ครั้งแรกเนาะ
แพรวไปนี่เด้อ
ให้แม่อธิษฐานเอาเด้อแม่เด้อผู้เทือบ่ได้งวดนี้เอาให้ได้ได้ไหมนะ <laughs> พี่น้อง แอดมินกับว่า อยากให้ท่านผู้ชมมีโชคนะแม่นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
อ่ะไปลูก ไป
คิดแล้วบอก
ติดแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายให้ก่อน พ่อจำเพิ่นคือว่าเห็นแปดสามบ่พ่อเจตังให้ท่านผู้ชมส่องเอาคักๆนะคะ โดยส่วนตัวแอดมินนะคะแอดมินเพิ่นเห็นหาเจ็ดหกเด้อพี่น้อง เห็นหาเจ็ดหก ห้าเจ็ดหกค่ะ โดยส่วนตัวนะคะพอจำเพิ่นเห็นแปดสามนะคะท่านผู้ชมเอาสุกๆมันๆสุกกูสุกคนนะคะ ผู้ใดเข้ามาก็แคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชมใครเห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ
แปะเพิ่นเว้าได้เลขเอ่อมื้อวันที่เท่าใดสิบสามนะครับ
นอนนู่นนี่
เมื่อใดพ่อ
โอ้ยวันที่
นอนนู่นนี่บอกว่าว่า
ครับ
หมู่เดียวกันนี่ล่ะ
บ้านเฮานี่บ่ค่ะ
นอน นี่เสียงอยู่นี่
เทียงนี่
เออ
เอาพ่อถือ
ถึก
เพิ่นได้เลขมาแต่ไส
ใช่ความฝัน
เพิ่นฝัน
ย่าปู่ไปบอก
ปูเฮานี่บ่ไปบอก
อ๋อ
โอ้เจตังคือเฮาดังแต่พี่น้องตกใจไหม ดีใจน้ำเพิ่นแม่นยังดอกค่ะ
สิบเก้า
ปาด
สิบเก้าอาจารย์
เพิ่น เพิ่นบอกสิบเก้าบ่พ่อ
สิบเก้า
ปู่เพิ่นไปบอกฮอดเถียงนาพุ่นตัวเนี้ย
ป๊าดปู่ไปบอกไปบอกแหน่ปู่มาหลายเทื่อแล้ว <laughs>
เคยถูกนำเพิ่นอยู่บ่
บ่เคย
ก็เคยอยู่ค่ะ
ซื้อเลขจักเที่ย
แล้วก็ครับ
สองปีละปัด
ฮะ
อ๋อซื้อครั้งแรกบ่ครับ
อยากไปซื้อ หมดสองร้อย
ฮะ
ซื้อหมดสองร้อยได้เงินหลายปานใด
บ่ได้ยินยับเข้ามาพี่
สองร้อย
บ่รู้จักแล้วแต่เจ้ามือเพิ่นครับ
อิหยังก็พ่อ
เจ้ามือเขา
ก็จะได้หมื่นกว่าหรอกครับ
บ่จ่าย
ถูกสองร้อย
ซื้อซื้อเบิดสองร้อย
เงินถูกกันสองร้อยเป็นเงินเท่าใดพอจำมันถามกับประมาณหมื่นกว่าหรอกพอจำผมก็บ่รู้จัก
ซื้อ
เพิ่นซื้อสามตัวหรือสองตัวพ่อ
นี่แหละสามตัว
สามตัวเด้
อ๋อมันถึกสามตัวบ่
คน
ห้อย
ห้องว่าจันห้องว่าจัน
สามตัวสามตัวกับบาทละเก้าร้อย
สามตัวมันก็หลายๆแล้วครับ
จังว่าปฏิเขาบอกใจซื้อสองตัวสิบเก้าตัวเดียวเลยว่าจัน
อ๋อ
ว่าซื้อตัวไหนซื้อสิบเก้าว่าจัน
เพิ่นว่า
อืมนี่
เพิ่นเพิ่น
บอกไปเลยนะเมื่อวานเลย
ครับ
ค่ะ
ปู่ไปบอกแบบนั้นเลยแม่นบ่ไปไปเข้าฝันเลยแม่นบ่
โอ้
มีคนมาคนมาบอกว่าจันผู้เฒ่ามาบอกว่าจัน
ครับ
โอ้คนลูกพี่น้องแสดงว่าปู่เฮานี่เราไปบอกเนาะค่ะเนาะ
โอ้ ก็นี่นอนอยู่เก้าปีสิบปีแล้วเนาะนอนอยู่หน้า
บ่เคยไปบอกจักเทื่อ
อัน
เสาก็มาเสาก็บอกนี่แม่นบ่
บ่ อืม
บอกสิบเก้าเลยบ่ค่ะคุณพ่อ
สิบเก้าซื้อเด้อสิบเก้าว่าจันซื้อแล้วถือบัวหลวงไปเอาเงิน
ป้า <laughs> ไปเอาเงินเลยแม่นบ่เมื่อวานไปเลยดีใจเต้นเลยเด้อเนาะ
เพราะใดเงินไปซื้อหัวอ่านไม่หัว
ค่ะ
จัด
ดีใจแล้วเนาะพ่อเนาะ
พ่อซื้อตัดสิป่าบอกนี่คือกันกับนี่เนาะ
ค่ะ
ห้าห้าห้าหก
พ่อซื้อหาหก
ห้าหกข้างล่าง
ค่ะ
สิบห้าบอก
อืม
บอกสิบเก้า
ค่ะ คุณพ่อเพิ่นฝันเพิ่นฝันงวดที่แล้วนี่เออคิดว่าความฝันของเพิ่นที่ว่ามีคนมาบอกนี่อันที่ว่า คิดว่าน่าจะเป็นปู่เฮาบ่ค่ะ
อืม
ต้องแม่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเถียง
แน่นอน ก็เฮียนอยู่นี่เนาะ
หนูเห็นอยู่เฮือนเพิ่นอยู่นี่ติดดอนนี่หนูบ่เคยไปหาเพิ่นจักเทื่อดอก เนาะเพิ่นสิหาสัมภาษณ์อยู่บ่เนาะ
ก็ใช่คือกัน
บ่
อันดู
บ่
เขาโอ้มาส่งตัวเขา
บ่
ลูกเมีย
เพิ่น เพิ่นสิให้สัมภาษณ์อยู่บ่เนาะผู้ชายบ่ฝันนั่น
เฮ้ยผู้ชาย
บ่เพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่หั่นนี่พ่อ
จูหนีไปใส่ ยาง
ไปกับพ่อจำแล้วซะนะ
ก็โยกก็โยก
พ่อจำพาไป <laughs> อยากไปถามเล่าเนาะ
นี่ พ่อไปเรียนน้ำกูมือ
ค่ะบ่พ่อ
พ่อกระซื้อน้ำ ถ้าสิบห้า
พ่อก็บ่เอาสิบเก้าเนาะป๊า
คือ
ด
เขาบอกสิบแปดล่ะ
ฮะ
เด็กน้อย ถ้าพูดกันล่ะ
ค่ะ
เขาถือเท่าไหร่ ที่น้อย ลูกโอ้ ที่รู้ไหม
อยู่
สอง
มันคือว่าแสนสองแสนถูก
เออ
ถึกเป็นแสนเพิ่นบอกค่ะพันลง
โอ้ ถือ
วางสั้นล่ะ
เออสองแสน
ค่ะ
ด้านค่าทั้งในผมลูกลูกมันบอก
ราชการ ลูก
น้อยๆ
น้อยๆ
เด็กน้อยบอกติโอ้ประมาณสามสิบปีนี่บ่
อ๋อนี่
ก็บ่
ค่ะ
บ่บ่ถึง
ปีสองปีปีก็กว่านี่ล่ะคือ
ที่ก็กวน ถ้าที
เพิ่นบอกเลขถูกบ่
บ่กระดังเรือนซ้ำ
อืม
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่มาขาย
ค่ะ
เลขจอกตัวเลลามันก็สี่ใส่สิบแปดสิบแปดรวยรวยวัดว่า
บ่
เออ
กำลังสิหัดเว้า
เออ
อืม
โอ้ไปใส่เพื่อที่ไปขายโอ้ขาย ให้เพื่อสี่ใส่ สิบแปดสิบแปด
ค่ะ
โชคโชคว่าสัน
เพิ่นว่า
บ่ใจน้อย
โอ้น้อยๆนั่นแหล้วเว้าแม่นบ่ค่ะ
อืม อืม
ก็ซื้อขึ้นก็สิบเก้าเนาะพ่อ
โอ้
เขาเจ้าซื้อขึ้นเขาเจ้าถูกบ่
เขาถือ
กำลังกำลังหัดเว้านี่ล่ะ
เขาเจ้าถูกแม่นบ่เด็กน้อยบอกนั่น
นิดหน่อยมีเส้น
งวดก่อนถือ
คือกันร้านนี้เงี้ย
สองแสน
ก้อนไปนอก
อืม บ่
บอกสิบต้องหมดเรื่องหมด
ถือ
งวดนี้บอกไป
เจ้าจะ บอกว่าท่านไปถามเขา
แน่พ่ออย่าลืมเด้อลูกสิมาเด่นน้ำพ่อเด้
พูดไก่เด้ มันไก่ เว้ยเพื่อที่ยังร้านการนะเพราะเขาไก่ละ
ค่ะ อันมองเฮาไปซื้อรามนั่นบ่
โอ้ยังไม่อีกหน่อย
โอ้ค่ะ แต่พ่อไปหาเพิ่นดูอยู่แม่นบ่
ไม่เลย ผู้ไปดู
ไปดูอยู่
แน่อย่า
ตาดีละบอกไปไปซื้อหัวอาหารในนก เมื่อนั้นมันไปผู้เดียวเพิ่น
<laughs> พะโลง พะโลงอย่าลืมมันถามเบิ่งเลขเด้อซั่นเด้อ
เนี่ยผมเขาเมื่อในบ้านมาถามเรื่องเลขของผม
ค่ะ ค่ะ
มาแต่ใส่มาแต่ดอนบ่ได้เลขผมก็ยังว่าอยู่อยู่
นะคะท่านผู้ชมนะคะ
โอ้
โอ้ดีใจน้ำเพิ่นเนาะพ่อเนาะเพิ่นฝันเพิ่นมาบอกเลขสิบเก้าเลยเนาะพ่อเนาะ
สิบเก้า
ของเจ้ามือขายหวยเนาะเขาละซื้อเอาจ้างเขา
พี่น้อง
เขาละมีเลขที่ทุน
เท่าไหร่
เอาล้อลุ่นไปน้ำกันนะคะ
มาเท่าไหร่
เขายังหาเงินเขากระเป๋าซื้อเขามีทุนซื้อ
เลขอีหยังเนาะอันนั้น ทางเทิงคือบ่เห็นชัดตัวใดค่ะ
บ่เห็นชัดปานใดว่ามันเป็นศูนย์
คุณแม่ ศูนย์อะไรนี่
ข้างล่างมันมันหกบ่มันจั่งใด
ศูนย์หกบ่
แม่นบ่ก๊อก
หก ข้างล่าง ก็มาเป็นห้า
อืม
หก
แว่นเบิ่ง
แม่คือคือเจตังใช่ค่ะ
อืม
เอาพี่น้องเบิ่งไม้เบิ่งชัดๆดูค่ะ
เอ้ยจะหาเลยเนาะ
ห้าบ่ครับ
จ้า
ห้าหกห้านะครับเนาะ
ห้าหกห้าค่ะท่านผู้ชม เนาะแม่เนาะ
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะ เลขธูปที่คุณแม่ เพิ่นจุดนะคะ คุณแม่เพิ่นอยู่บ้านโป่งเสือกพาลูก เอารถมาให้อั่น มาบอกมาขอบปูตานะคะ เพราะว่าลูกเอ่อทำงานอยู่ปราจีนเนี่ยเนาะแม่เนาะ ทำงานอยู่ปราจีนเพิ่นก็ว่าออกรถมายังบ่ทันมาบอกมาขอบปูจักเทื่อ เพิ่นก็เลยมาบอกมาขอบนะคะ ให้ปูตาเพิ่นรับรู้ไปใช้มาใช้ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จุดตัวเลขโชคโชคลาภมาฝากแฟนคลับแฟนช่องนำนะคะ เดี๋ยวจังไดก็รับชม แล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทางไว้นะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินขอทิ้งท้ายตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในงวดวันที่สอง พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ตัวเลขแนวทางดอนปู่ตานะคะ ตัวเลขจอมปลวกนะคะท่านผู้ชม ห้าเจ็ดหกแปดสามนะคะ แล้วก็เลขธูปก็คือห้าหกห้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ท่านผู้ผู้ชมนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมชมเพื่อเป็นแนวทางชมเพื่อความบันเทิง ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ใครอยากถูกหวยรวยเบอร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้โชคโชคมันมันสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ